ทำตา
นี่ตรงนี้ ปิ๊งปิ๊ง
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวาน
ปิ๊งปิ๊ง งง นี่มองพอนี่ ยิ้มหวาน ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งยัง เนี่ย
หวานคักหวานเนี่ย หวานโพดโพ
ว่าหมกแทกลาหมดลงนะจ้ะ
ดูบรรยากาศรอบบ้านเนาะ โอ้เป็ดปับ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  นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทางบนก็จะเป็นเขาลัก
เอาน้ำ
เขาลักครับ
แข็งอ่ะ เอาเธอเอาหม้อมา
ถ่ายคลิปเนี่ย
เอาเธอหยิบมา
บรรยากาศกับหลังบ้าน เป็นทุ่งนาเนาะ ทิวเขา ตรงนี้เพิ่นเอิ้นเขาลักโอ้จีฟ้า แต่ก่อน หมอก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เนาะพี่น้อง ก่อนหมอก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ้านนี่ล่ะ พอสภาพเศรษฐกิจบ่ดีก็เลยเราไปเฮ็ดงานกรุงเทพไปแกะลายทอง แต่ก็เป็นคนกินเหล้าหลาย กินเหล้านะครับก็เลย มีอาการป่วยทางตับขึ้นมานำ บ่ให้กินก็กินอยู่พอปานนั้นพี่น้อง แต่จักสิว่าจั่งใด พามาเบิ่งข้าวไก่อ่าวนายเนาะ พากันนอนหมดแล้ว นี่ก็เหลือแต่ น้องไผ่อยู่ผู้เดียวละบัด นะครับเฮือนพี่เฮือนน้องก็อยู่ข้างๆเนาะ ทางนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดสิง่ายกว่าทางร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนี่ สิ ร้อยเอ็ดนี่สิใช้เงินหนักกว่านี้อยู่เพราะว่า ล้มงัวเนาะพี่น้องล้มหมู 3-4 โตล้มงัวเป็นโตพุ่นเด้งานศพทางร้อยเอ็ด ทางนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังแกงหม้อเป็นนั่นเนาะ ตักราดไปกิน สิบ่คือกัน แกก็มีคำสั่งลาเมียไว้อยู่ ถ้ากูเสียให้เอา มาไว้นี่ว่าซั่น เอามาไว้เมืองกาญ เมียก็เลยได้มาจัด งานศพให้อยู่พี่เนาะ ตอนแรกเขาก็ว่าจะเอาไปละเอียด นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยชีวิตของน้องบ่ แน่บ่นอน ทำดีไว้ครับ ทำชีวิตให้มีความสุข อย่าจะจมปักอยู่กับอดีต สิ่งใด ดีสิ่งใดงามก็เฮ็ดไป พาพี่น้องมาเบิ่ง กลับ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  นอกก็ เป็นตรงหน้า มันก็เป็นเขา มาเด้อผู้ใดจะไปหาเขา โอ้ เขาสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หมดบุญก็หมดไป ผู้อยู่ก็สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ก็สู้ไปครับ ยังได้ แต่แล้ว เมืองบ้านเมืองซองเมือง กลับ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  ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหมเดินไปเนี่ย ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตถ่ายรถ
นะครับฝั่งนี้เป็นแม่ครัว
ไปไหนกันหมด
แม่ครัวคนสวย
อ๋อแยกย้ายไปหมดแล้ว มีลูกมีเมียมีผัวไปหมดแล้ว
อะไรนะไอ้คนนั้นมันชื่ออะไรนะ
ใคร
ไอ้หัวล้านอ่ะ
ไอ้นนท์นั่นแหละ
นนท์น่ะสิ
รุ่นผมก็มีไอ้นนท์มีไอ้ไฟ
ไอ้ไฟน่ะจำได้อีกคนนึงไอ้ตัวเตี้ยๆหัวล้านอ่ะอ้วน
ตาเล่ๆนะ
มันชื่ออะไรวะที่ทำงานอยู่บ้านคุณ
ก็มีไอ้ไฟมีรุ่นผมก็มี ไอ้ติ๊กเลย
เออไปไหน
ติ๊กอยู่นู่นอยู่ไอ้เมีย อยู่นู้นเมียบ้านอยู่ ที่ไหนมันเลิกไปแล้ว มันมีเมียมันเลิกไปแล้ว
ติ๊กเนาะเมียมันเนาะ
ครับที่มัน
เตรียมสำหรับกับเขาจะปรุงแล้วครับ ขอโทษนะครับขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อครับ
นั่น
ไหน
ไม่เคยได้เข้าไปที่ซอยนั้นนะตั้งแต่ย้ายออกมา
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ผมก็ย้ายมาอยู่นี่ตรงเวท
แม่ครัว
มีเมียยัง
นี่เมียผม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับ
คนที่ไหน
คนร้อยเอ็ด
อ้าวอำเภอหยังกับเจ้านั่น
เปอร์เส
อ๋อเสรภูมิ
ละเอียดเจ็ดย่านน้ำ
นี่เดเพิ่นอยู่เตปูเนี่ย
บ้านพี่นี่ผมยังเคยไปมาเลยตอนนี้พ่อพี่เสีย
อืม
ตอนนั้นฝนตกหนักเลย
ใช่หนาว
อ๋อไป
ไป
เกาะกับอาณาเนาะตอนนั้นเนาะ
นี่แหละ
ครับครับ
เออเออ
อย่างหนาวเลยดิ
ผมไปแล้วก็เลยไปบ้าน
อ๋อคนร้อยเอ็ดเหรอพี่นะ
เมียด้วย แวะบ้านพี่นายก่อนเลย
ละเอียดเมืองศรี
เราก็ว่าอยู่เมียป๊อกเปล่าเนาะวันนั้นที่มาด้วยกันเนาะที่มากับไอ้หมวยเนาะ
ครับ
คนตัวเล็กๆกับเมียป๊อก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆนะเลยงานนี่
งานเยอะเหรอ
ถ้าผมมาตั้งแต่วานเนี่ย
ครับกำลังทำแกงเนาะ
ฮะ
ทำง่ายๆครับง่ายๆ
ผมมาตั้งแต่วานเนี่ยตอนนี้ว่า
ยายก็ได้ดูหลายรอบ
แล้วบอกมาตอนนี้บอก
นะครับ
งาน
นี่เป็น คนนี้คือ คู่เขย คนนั้นคือหนองไส้ครับเพราะท่านเปิดโตจักเทีย นี่ครับ เบิ้มลูกอีสาน อีสานน้องแอกไปแต่เบิ้งรถพี่หนา <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเราไม่ได้เอาบริษัทน้ำเบิ่นเลยสิเอาเบิ่ม
พี่รับพวงหลีดช่วยแขวนพวงหลีดหน่อย